เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มีลูกมันด้วยค่ะ มีเมล็ดมันด้วย น่าจะออกดอกไปแล้วนะคะ น่าจะออกดอกไปแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันในช่องอาลีร้อยแปดอาชีพอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพาเข้าป่าค่ะ เข้าป่าข้างริมคลองนะคะ พามาตามล่าหาต้นว่านพญาเย็นหรืออ่าธรณีเย็นนะคะ แล้วแต่จะเรียกกันนะ ว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แต่ว่าเราแถวนี้เราเคยมาหาแล้วนะคะ แล้วเอาไปปลูกแล้วที่บ้านนะคะ เราจะมาหาไปปลูกอีกนะคะ วันนี้อาลีชี้แล้วค่ะ น่าจะเจอเนี่ยว่านธรณีเย็นเขาก็จะเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ อ่า คนสมัยก่อน คนโบราณเขาก็จะเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อให้บ้านอ่าแผ่นดินที่บ้านที่เราอยู่นี่ก็จะได้ร่มเย็นเป็นสุขอะไรแบบนั้นเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อ่า แล้วก็เวลาเขาออกดอกนะคะ คนก็จะนิยม อ่า จะได้โชค จะมีโชค มีลาภอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยถือว่าเป็นไม้มงคล เวลาเขาออกดอกทุกครั้งก็จะได้โชคได้ลาภอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็เขาก็จะเอาไปทำประกอบ อ่า พิธีน้ำมนต์แบบเอาไปประพรมนะคะ เพื่อ อ่า เสริมสิริมงคล แล้วก็เอา เอาใบนะคะ พรมพรมน้ำมนต์ แล้วก็ไปประพรมตามบ้านอะไรแบบเนี้ย เพื่อไล่เสนียดจันไรนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อาลีกำลังขุด วันนี้เราไม่ได้พาแฉลงมานะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้มีดนะคะ มีดขุดเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ได้แล้วกอแรกของเรา เขาก็เป็นว่านสมุนไพรด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นสมุนไพรด้วย เป็นสมุนไพรดับพิษร้อนเนาะ ใช้ใบใช้รากเขานะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าวตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำซาวข้าวกิน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มีลูกมันด้วยค่ะ มีเมล็ดมันด้วย น่าจะออกดอกไปแล้วนะคะ น่าจะออกดอกไปแล้ว แล้วก็ เอ่อ ออกดอกไปแล้ว แล้วก็เหลือเมล็ดไว้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ช่อดอกเขาเหลือเมล็ดไว้เมล็ดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ช่อดอกเขาจะเป็น อันนี้เป็น เป็นเมล็ดนะคะ ที่ว่าดอกเขาโรยไปแล้วเนาะ เขาก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้ นี่ค่ะ อาลีก็ได้อีกต้นหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้น่าจะได้หลายต้นอยู่นะคะ เมื่อก่อน เอ่อ เราก็ทำขายไว้เยอะนะคะเพื่อนๆ แต่เลิกทำต้นไม้แล้วก็เริ่มไม่ค่อยได้ทำเนาะ เนี่ย เราเอาไปขายในเมืองนะคะ ใน อ่า ในหาดใหญ่นะ เมื่อก่อนเราปลูกขายนะ ทำขายกระถางละห้าสิบบาทนะเพื่อนๆ ขายดีมากเลยค่ะ กระถางเล็กๆนะคะ ห้าสิบบาท แต่ตอนนี้เราไม่ได้ขายต้นไม้นะคะ แต่เราจะเอาไปทำตั้งอ่าทิ้งไว้นะคะ เอาเราก็บูชาด้วยนะคะ ไม่ใช่บูชาเลย เอาไปปลูกให้แบบเสริมสิริมงคลอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยบางคนเนี่ยคลั่งไคล้ถึงขนาดเวลารดน้ำนี่ก็ต้องสวดอ่านะโมสามจบแล้วก็ค่อยรดน้ำนะคะ บางคนนะเราพูดถึงบางคนนะ เอ่อไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่ความชอบใครชอบมันเนาะ แต่ว่านธรณีเย็นเนี่ยเรารู้สึกนะคะ เพื่อนๆเวลาเอาไปปลูกไว้รู้สึก ความคิดส่วนตัวนะก็ ชอบอะ เวลาเขาออกดอกก็สวยนะคะ เราไม่ได้ถ่ายรูปไว้ให้เพื่อนๆดู แล้วออกดอกก็จะสวยมากเนี่ยวันนี้เราได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ รากเนี่ยนะคะ เอาเอาไปดองเหล้าได้นะคะ คนแก่แถวบ้านนะคะ เขาเอาไปดองเหล้านะเพื่อนๆ อืม เป็นความเชื่อเป็นความนี่ แต่เรื่องผลการอ่า วิจัยอะไรเราก็ไม่รู้นะ แต่มันเป็นไม้ที่อ่ามีกันมาตั้งแต่โบราณแล้วเนาะเพื่อนๆ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ค่ะ <laughs> แต่คนที่เขาปลูกอยู่เขาก็จะรู้กันแหละ ว่าเขาเป็น อ่าสมุนไพร ที่มีประโยชน์นะคะ อ่าเอาไปผสมกับตัวยาตัวอื่นๆด้วยนะคะเพื่อนๆ เราต้องถามแพทย์แผนโบราณอะไรแบบนี้เนาะเราก็ไม่มีความรู้เรื่องด้านนี้ เราก็จะไม่พูดนะคะไอ้เรื่องที่เราไม่รู้เนาะ แต่ส่วนตัวอ่ะเราเรารู้คือคนแก่แถวบ้านเขา เอาไปดองเหล้านะคะ ใส่ ดองเหล้าใส่ยาหลายๆตัวเนาะมีอ่าว่านพญาเย็นอ่า ช้างกระทืบโลง แล้วก็โด่งไม่รู้ล้มอะไรแบบนี้เขาผสมกันนะเราก็ไม่รู้สูตรตัวยานะแต่เขาเล่าให้ฟังเราก็เราก็มาหาแต่ตามสายคลองนะคะเพื่อนๆก็จะเจอดอกไม้ด้วย เนี่ยค่ะสายน้ำเย็นชื่นใจเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่บ้านเรานะคะปลูกไว้สองต้นเพิ่งปลูกเหมือนกันค่ะปลูกได้ไม่นานค่ะแต่ใส่กระถางไว้แล้วสวยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะมาใส่กระถางให้เพื่อนๆดูสักสองต้นก่อนนะคะ ดินที่เราใช้ก็มีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวนะคะผสมกัน แล้วก็ใส่ลงไปปลูกง่ายๆเลยค่ะส่วนกระถางนี้เราใส่กระถางเก่าก่อนนะคะตัดรากออกนิดหน่อยนะ กระถางถ้า ติดแล้วเราค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่ให้สวยๆก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เราปลูกให้เขาติดก่อนนะแล้วก็ตัดรากออกนิดหน่อยด้วยนะคะเพื่อนๆให้เขาได้แตกรากใหม่นะคะ หลังจากนี้นะคะถ้าเขา ออกดอกแล้วเราค่อยอัปเดตให้เพื่อนๆดูความสวยงามของดอกเขานะคะ ส่วนว่านพญาเย็นหรือธรณีเย็นนี่เขาก็เป็นไม้มงคลที่ มีเมตตามหานิยมที่ติดอันดับที่คนนิยมกันอยู่แล้วเนาะ คนที่เขาเล่นไม้เขาก็จะรู้กัน เสร็จแล้วก็มาตั้งไว้ในที่ร่มแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพราะเขาชอบร่มนะตอนนี้เขาจะไม่ค่อยชอบแดดมากนะคะ นะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มแบบนี้เนาะ เรื่องสมุนไพรก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยก่อนนะคะส่วนเรื่องเมตตามหานิยมน่าปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆพอออกดอกแล้วแล้วเขาก็จะให้โชคให้ลาภเนาะ ก็เป็นความเชื่อส่วนนี้เป็นต้นที่เราปลูกไว้หลังบ้านสองต้นนะคะ สองต้นนี้เราปลูกไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ สองต้นนี้ถ้ากระถางใหญ่แบบนี้นะคะ เราขายอยู่กระถางร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าเป็นกระถางเล็กๆแบบเมื่อกี้นี่ก็ขายอยู่ประมาณห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้ปลูกไว้สองอาทิตย์ใบเขียวแล้วนะคะ แบบนี้น่าจะติดแน่นอนอยู่แล้วนะคะต้นนี้ เพราะเขาติดง่ายอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ของเราก็ประมาณนี้ ถ้าวันไหนออกดอกแล้วค่อยอัปเดตให้เพื่อนๆดู สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ